ตำกล้วยจ้า มานี่มา มาตำกล้วย ตำกันเลยจ้า ใส่บักพริกหยุมหนึ่งไปเลย พริกกระเทียม สะเทือนฮอดข้างล่างบ่ โอ้ย บักพริก บักพริก <coughs> ก็ตำบ่แหลกละบักพริก เออ ตำตะไคร้จักบึดก่อน ตะไคร้ มะขามน้อย <coughs> เอา <coughs> โอ้ บักพริกเนี่ย ตาเผ็ดแท้ละเฮ้อ เอามะขามน้อยก่อนจ้า มะขามน้อย ย่านบ่ส้ม ก็เลยเอาบักม่วงลงพร้อม บักพริกก็บ่แหลก บักขามก็ตำบ่ได้ เสียงดังคัก ท่านพ่อท่านแม่สิว่าจั่งใดน้อข้างล่าง เพิ่นอยู่ข้างล่างมันสิว่าจั่งใดบาดนี้ มาเด้บาดนี้ ใส่กล้วยลงตำจ้ะ ใส่กล้วย กล้วย พอถาดหนึ่งพุ้นเด้นี่ กล้วยสามสี่หน่วย มีกลิ่นคือจั่งเมืองไทยอะโลด อยู่เมืองนอกอะเด้ย อยู่เมืองนอกนั่นนี่จ้ะ ตำกล้วยก่อน คิดฮอดบ้านเฮา ห่วย หลุดไปใสแฮงแพงอยู่ แพ็คละ 10 บาทพุ้นเด้ โอ้ย เหี่ยออกก็สิเก็บคืนดอก เจ้าของกินผู้เดียวดอก บ่ได้กินนำหมู่นำพวกดอก กินอยู่เฮือนผู้เดียวจ้ะ อันนี้แต่บักพริก <coughs> สมัครแต่บักพริก พอแล้ว มา บักม่วงกับบักเขือเด้อบัดนี้ ม่วงกับบักเขือลง โอ้ พอถาดหนึ่งพุ้นเด้นี่ กินอิ่มบ่ ฮะ เป็นตากินอิ่มบ่ พอถาดหนึ่ง เจ้าอัน อุ้ยมันแข็งตัวมันคือกวดบ่ขึ้น ข้างล่างบ่ขึ้นทางเทิง เอา ข้างล่างบ่ขึ้นทางเทิง เอาโลดปรุงบัดเนี่ย ผงชูรสตามใจฉันนะจ๊ะ ตามใจฉันผงชูรสอ่ะ เอามันเอาบ่ขึ้นตัวนี้ มันแข็ง ผงชูรส น้ำตาลจักหน่อย ปลาแหลกค่ะปลาแหลก จวดโลดปลาแดก นั้นสิบ่พอปลาแดก ใส่น้ำมะขามจักหน่อยก่อนย่านบ่ส้ม ใส่น้ำมะขาม ให้มันส้ม เออปลาแดกอยู่ไสล่ะใส่อีกบ่ ใส่ให้มันเบิดโลดปลาแดก น้อยเดียว คือหอมแล้วล่ะบาดนี้ สิบ่ได้โยงกินบ่ ตำเข้ากันตัวบาดนี้ เอา ครกดินพี่น้องเอ๋ยอย่าสิว่ากันเด้อครกดิน เข้ากันไปเข้ากันไป